อำเภอป่าพยอมของเรานั้นนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวล่องแก่งที่สวยงามหลายแห่งแล้ว เราก็ยังมีเมนูอาหารพื้นบ้านที่อร่อยๆอีกมากมาย จะเป็นอะไรมั่งวันนี้เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันครับ
เมนูแรกเราตามไปดูแกงน้ำเคยยอดหวาย ซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของอำเภอป่าพยอม และจังหวัดพัทลุง
น้ำเคยหยอดไว้มีอะไรมั่งนะคะ มี เคยอะค่ะ จะน้ำตาลเวน ปลาย่างค่ะ ได้ได้บะ แต่หยอดไว้ที่ปั้นมาแล้วอะค่ะ
ต้องจริงต้องจริงอยู่ตรงนี้นะ
แกงค่ะ ทีนี้ก็เราใส่ขี้มิ้นตีวัวแก่ๆค่ะพริกไทยก็มีหอมเทียมนะคะ ค่ะก็มีใบกรูดนะคะแล้วก็ ก้าค่ะว่าก้ามีมะนาวมีเกลือค่ะ ปักปักนะคะมีเทวาเทวาต้มคาดไม่ได้นะคือหยดว่ายค่ะ หยดว่าย ว่ายเทวาโกนเดี๋ยวเราเราไปเราไปตัดหยดว่ายนี่ตามเราปนี้นะคะแล้วก็ออกปอกลงมาอยู่แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาตั้มมาในขั้นตอนการ ปรุงนะคะ ใส่เกลือปลา ปลาปลาข้าวเกลือปลาปลาข้าวเกลือที่เก็บขึ้นมา
ข้าไป
เคยเคยว่าไปกรูดว่าก้ามันจะไม่คือมีกลิ่นหอมนะคะ
ไร บังไฟนะเดี๋ยวบังไฟนะ
นึกว่าดึงมานี่ หยุดไม่ยอมมาเก็บบ้านเนี่ย
อ่าวันนี้มาตั้ง
เครื่องนะคะแล้วแต่เราว่าเป็ดหรือว่าถ้าเราจะกล้วยเป็ดเราใช้ตะกลึงก่อน ไปปั้นไปไปไปปั้นนะคะติ้ม
อ๋อเต็ม
แต่ว่าติ้มมันไม่เนียนแต่เดี๋ยวปั้นกับเครื่องใจของปั้นค่ะ
เต็มแต่ปันนะ
ปั้นมานั่งคือไว้ดับกลิ่นก้องเกยนะคะคือไอ้รสมันกลมๆ
มะนาวโอ้มะนาวใช้ลัง
เดี๋ยวล้าง
นี่เป็นเคล็ดลับละ
โอ้ใครใครทุบใช่หรอนะในในนี้เครื่องไม่ได้ใครที่ใช่ไหม
เครื่องไม่ใช่ค่ะตลอดใกล้ๆมันนั่น
อ่า อ๋อ
มันมันมันแตก
แปลก
อ๋อครับ
ภาษาใต้คือว่าแปลกๆเออกันเตอร์ตะลุงเลยอาทิตย์
อ่าแต่ถ้าว่าแกงตอนนี้เราแพ่นน้ำตาลเล่นแกง
น้ำตาลน้ำตาลแจ้งไปเลยนะ
มันจะเป็นไอ้รสมันกลมกลมกว่าเต้นเต้นที่เราใจจุรสก็ใจน้ำตาลเล่น
ใช่พัก
ใส่ปักค่ะ
ครับ
เนี่ยตั้ม ไอ้จูงกดเราใส่ปลา
ครับ ตรงโอ้ตรงนั้นไปให้สักทุก
ดูใจเลยค่ะดูใจหน่อย
ทุกทุกคนนะ
แต่แม่ไปตึกอะไรไม่รู้อ่ะอ้อมไม้
ไปกันไปหยดไว้นะคะ
หนึ่งวัก หนึ่งวักสองวักว่าประมาณ
ไปมันตรงวัดนะคะหยดไว้เลยกันนะ
ประมาณสองวัก
หยดไว้อะไรกันนะหยดไว้คือหยดไว้เป้ค่ะคือถ้าเราเราปั้นกับเครื่องเนี่ยเราไม่ต้องกรอง
อันนั้นที่หยดนะครับหยด
หยดไว้ในนี้เราเจ็ดหยดนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะใส่ปลา โดยการเซตวิธีการแกงน้ำเกย หยดไว้นะคะการน้ำเกยหยดไว้เนี่ยแต่ว่าเกยแกงงานรับหรือว่างานบวชจ่ายบริการนะคะโทรมาได้เลยมีเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าสามเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ
เมนูต่อไปทอดมันกุ้งใบเล็บครุฑคนใต้ชอบกินทอดมันกุ้งกับขนมจีนในมื้อเช้า
เครื่องแกงส้มมันใช่ที่มันดูช่วยกัน
โอเค
ย้ำไม่เข้ากันใส่เครื่อง
ใส่เคยใส่เครื่อง
แล้วก็ใส่เคย
ใส่เคย
แล้วก็ใส่น้ำปูนใส่ลงไปแล้วก็
ค่ะ
ตอกไข่ใส่ลงไป แล้วก็ย้ำไม่เข้ากัน
ด้วยด้วย
แป้งหนึ่งกิโลอะครับ
ด้วยให้ตรงตามนั้นเดี๋ยวได้มา
ค่ะ
ไก่สองลูกอะครับใส่ใส่ไปได้
ค่ะ ไม่ต้องใส่มัดเพื่อว่าหลาเลี้ยวก็ได้ถึง เดี๋ยวก็ใส่เปล่าลงไป
เปล่าครับต้องใส่เป็นเปล่าเก๋หรือเปล่าห้าว
เปล่า เปล่าเปล่าเอาเปล่าเอา เปล่าแกมันไม่ทุกหายไม่ไม่กลัวหาย เดี๋ยวว่าย่ำข้าวเสร็จแล้วก็ใส่ใบเหลือบพลุดลง กับใบชีมินเพื่อความเพิ่มความหอม
อ๋อนี่ใบขมิ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ตั้งอยู่ตั้งแต่ใส่ ใส่จาน แล้วก็โรยกุ้งหน้าบนแล้วก็ใส่สาเลย ใส่จอนชีก็ได้อันนี้แล้วก็อันนี้แบบนี้ได้เนี่ยแบบเนี้ย
ครับซึ่งเราลองทำเลยได้ไหมครับ
ไม่ตั้งตาที่เลยกัน เนี่ยแบบเนี้ยตั้งแต่ใส่ตาลงไป
ส่วนมือของมือ
ครับ
ข้อข้อเบอร์โทรข้อเบอร์โทรกับ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าสี่สามหกสี่เจ็ดเจ็ดนางเทวกันเยียด
เมนูต่อไปน้ำชุบโจรหรือน้ำพริกโบราณ
เครื่องปรุงนะคะจะมีพริกขี้หนู มีกะปินะคะอันนี้เราพูดแล้วนะคะ หอมแดงนะคะและมะนาวแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยการเติมน้ำตาลนะคะหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นโดยการใส่กุ้งสดหรือว่า ปลาก็ได้นะคะ เลยนะคะ ใส่พริกขี้หนู นะคะสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้วิธีการขยำแต่ว่าของเราเราขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ น้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวผมจะ ไปจะไปได้ผมจะเลี้ยงไป จริงๆผมจะเลี้ยงมันย่ำไม่ออกวางมือเลย อ่าโอเค
แล้วก็เติมน้ำร้อนนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้กะปิละลาย
โอ้ยเมนะจ๊ะ
พริกนิดเพื่อความแซ่บๆนะคะ
ที่จริงก็เอาไว้ตรงย้ำเนาะ
เนี่ย ค่ะแล้วก็น้ำพริกโจรเราก็จะรับประทานกับผักเครื่องเคียงก็คือมีผักลวกแล้วก็ผักสดนะคะแล้วก็เครื่องเคียงอื่นๆก็จะมี ไข่ต้มนะคะ ผักลวกราดน้ำกะทินะคะมีไข่ปลาแล้วก็มี ปลาทูทอดนะคะเพิ่มรสชาติ ลองชิมได้เลยนะคะลองชิมได้เลยค่ะอ่าลองชิมได้เลยค่ะ
ช่วยทำเอามันด้วย
นี่แม่ครัวอยู่ไหนอ่ะ
เมนูต่อไป ผักเหลียงต้มกะทิไข่มดแดง ซึ่งเป็นเมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งของบ้านเรา
เอ่อเมื่อกี้มีมีไข่มดแดงผักเหลียงแล้วก็กะปิ
สวัสดีกันนะ
เราเราตำหอมกับกระเทียม
อืม
ใส่ลงไปด้วยนะคะขั้นตอนในการปรุงก็ ใส่หางกะทิก่อนนะคะ
อืม
ใส่หางกะทิเสร็จแล้วก็พอมันเดือด เราก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็หัวหอมหอมแดงนะคะ หอมแดงกับกระเทียมใส่ลงไปชิมรสดูก็ดูว่าทั้งมันทั้งออกเอ่อเค็มนิดหน่อย แต่ว่าไม่เค็มเยอะนะคะออกก็มีทั้งรสเปรี้ยวจากมดแดงนะคะเป็นเป็นของพื้นบ้านนะคะ
อืม
ประโยชน์จริงๆแล้วมากมายประโยชน์มากมายนะที่ที่เห็นก็คือบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงกระดูก
ไม่
และเมนูสุดท้ายสำหรับวันนี้ คือแกงเลียงสมุนไพรกุ้งสด ซึ่งทุกท่านทราบดีว่านี่คืออาหารเพื่อสุขภาพที่หมอมักจะแนะนำให้รับประทานบ่อยๆ
สำหรับการจัดกิจกรรมโครงการภูมิปัญญาสมุนไพรอาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นในวันนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดเนี่ยนะคะ ให้เห็นคุณค่าของ ผักพื้นบ้านสมุนไพรไทยนะคะ ที่นำมาประกอบอาหารนะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้มีการเรียนรู้แล้วก็ให้มีการเผยแพร่ออกไปมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่รู้จักแล้วก็ทำเป็นเฉพาะแม่ครัวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่อำเภอป่าพยอมนะคะ แกงน้ำเคยยอดหวายนะคะ ก็เป็นที่รู้จักของชาวพัทลุง แล้วก็ จังหวัดอื่นๆทั่วๆไปนะคะ ถ้าพูดถึงป่าพยอมก็ต้องนึกถึงแกงน้ำเคยยอดหวายนะคะ ในวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะทำให้คนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยนะคะได้มาเอ่อเรียนรู้การวิธีการทำอาหารนะคะ ซึ่งนอกจากมีแกงน้ำเคยยอดหวายของป่าพยอมแล้วนะคะ ก็ยังมีผักเหลียงต้มกะทิไข่มดแดง แล้วก็มีแกงเลียงสมุนไพรกุ้งสดนะคะ น้ำพริกโจรแล้วก็มีทอดมันกุ้งใบเล็บครุฑนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยนะคะของอาหารเนี่ยนะคะ ก็จะมีคุณค่าทางอาหาร นอกจากมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ยังมีฤทธิ์เป็นสมุนไพรในการรักษาโรคต่างๆอีกด้วยนะคะ